สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ สวัสดีครับพบกับรายการ Class A รายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนในเวลาหนึ่งนาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเป็นวิชาเคมีกับเรื่องกรดเบสครับผมและความแตกต่างของกรดกับเบสเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ลึกๆนะฮะเอาแบบเป็นหลักเคมีเลยแหละก็ผมว่าเดี๋ยวไปฟังคุณครูบุ๋มอธิบายกันเลยดีกว่าครับ
Class A โดยครูบุ๋มค่ะ วันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับกรดเบส ซึ่งนักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมีใช้วิธีการท่องจำซึ่งมันค่อนข้างจะยาก เรามีเทคนิคง่าย ๆ ค่ะ แค่รู้จักคำว่าสังเกต เราจะมาดูคู่กรดเบสกัน ง่าย ๆ ค่ะ ถ้าเป็นกรด กรดบวกเบส ถ้าเป็นเบสก็คือเอาเบสมาบวกกับคู่ของกรด โอเคนะคะ ถ้าจำนวนโปรตอนเพิ่มขึ้นเป็นกรดจำนวนโปรตอนลดลงเป็นเบสจำง่าย ๆ ว่าเพิ่มกรดลดเบสโอเคไหมคะ เพิ่มกรดลดเบสนะคะ อ่ะ ลองดูตัวอย่างของครูดูนะคะ กรดแอซิติก เห็นไหมคะจำนวนโปรตอนเพิ่มขึ้น อีกฝั่งหนึ่งจำนวนโปรตอนลดลง หนูก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนเป็นกรดตัวไหนเป็นเบส เพิ่มกรดลดเบส ถูกไหมคะ ลองสังเกตดูนะคะ อ่ะ มาดูประเด็นที่เป็นเบสค่ะ ก็คือเบสบวกด้วยคู่ของกรด เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเพิ่มเป็นกรดลดเป็นเบส ลองดูแอมโมเนียดูนะคะ เห็นไหมคะจำนวนกรดเป็นยังไง แล้วเบสเป็นยังไง เพิ่มกรดลดเบสค่ะจำ concept แค่นี้ แล้วหนูก็จะใช้สอบได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องจำเยอะค่ะ แค่มีประเด็นและรู้จักสังเกต
โอ้โหมาเป็นสูตรเลยนะฮะสำหรับเรื่องกรดกับเบสเนี่ยแต่ถึงแม้ว่าสูตรของมันเนี่ยจะยาวสักแค่ไหนนะครับคุณครูบุ๋มของเราเนี่ยก็สามารถทำให้มันสั้นๆจำง่ายๆนะครับสำหรับชาว Class A ทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมก็ตอบโจทย์ไปแล้วนะฮะชั่วโมงหน้าจะกลับมาตอบโจทย์กันเรื่องอะไรอีกติดตามชมได้ใน Class A ครับ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ